กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ HRG นะฮะ คนสงสัยว่ามีคนที่ channel เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ฮะ นั่น Heavy Rock Gamer ฮะนี่ Hard Rock Gamer ฮะคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ฮะ ไม่รู้จักฮะ ดูผ่านๆ ไม่รู้ว่าใคร โอเคฮะ เราจะมาแก้แค้นให้พี่ออยกันอีกรอบนะฮะ อะไรวะสัตว์ เราจะเจอแฟลชไดรฟ์ตกฮะ เฮ้ยบลูทูธนะฮะ พี่ออยเขาบอกว่าบลูทูธนะฮะ จากนั้นพี่เขาก็เก็บไปฮะ เสียบหัว พูดเคี้ยอะไรไม่สนใจฮะ ช่างแม่ง คิดยังไงกับพวกที่แฮก นะฮะ แฮก channel เอาไปเลยสัตว์ <laughs> เชี่ย ฮะ ไม่สนใจฮะ เปิดประตูฮะ มองไปรอบๆห้องฮะ นี่ก็ห้องผัวอีอ้อยฮะ เปิดประตูไปอีกรอบนะฮะ เปิดอะไรนักหนาไม่รู้ฮะ มือมีแสงแล้วฮะ เริ่มเจอพวกไก่แล้ว พวกไก่อยู่อีกฟากนะฮะ จากนั้นก็เล็งไปนะฮะ เขาบอกเลยว่า please and hold to อ๋อใช่ ที่ขวาฮะ มันจะทำท่าเชียร์เอาก็ไปสิงร่างมันนะ หัวเราะชั่วร้ายด้วยใจฮะ อย่างนั้นเราก็เปิดประตูไปฮะ เจอพวกไก่ฮะ ไม่สนใจฮะ ชาร์จพลังฮะ ไซย่ายิงแม่งเลยสัตว์ หมันไส้ส่วนตัวฮะพวกไก่ก้นตีนนะ ไม่สนใจฮะ มีพวกไก่นอนอยู่ฮะ พวกที่แฮก channel จะโดนอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย จัดไปหนึ่งดอกฮะ มันจะนั่งดูเราอยู่ฮะ มันให้เรากดเมาส์กลางฮะ แต่ไม่สนใจฮะ ก็ยิงแม่งเลยสัตว์ไม่สนนะฮะ หัวหายไปเลยฮะ พวกไก่จะโดนประมาณนี้ฮะ ถ้าใครแฮก channel ผมนะ ถ้ากูเดินไปแม่งจะ where is he ออกมาฮะ กูไม่สนนะ กูจะยิงแม่งเลยสัตว์ ช่างพองฮะ ก็ ล้อฮะ เอาสิงล่างครับ แล้วก็ยิงเพื่อนมันนะ ไม่สนแล้ว อะไรของมึง อะไรของมึง ใช่ใช่ กูไม่รู้เรื่องมึงพูดเหี้ยอะไรนะ เปิดประตูไปฮะ เฮ้ยเฟี้ยงระเบิดพวกไก่เอาไปแดก แดก โอ้ดับ double kill เลยดับอนาถดับ double kill ฮะ ต้องถือ ถือมีด ไม่มีอ่ะ งั้นก็ถือปืนแล้วพูดว่า ยาลานิก้า ประมาณนี้ฮะ โอเคฮะ เดินไปฮะ เปิดประตูฮะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เราไม่สนใจ ยิงแม่งเลย ไม่สนนะ พวกไก่ที่แฮก channel จะโดนอย่างนี้ละ นะจะใช้พลังซุปเปอร์ไซย่าอีกรอบนะ แล้วก็จบไปฮะ กับอีก part หนึ่งนะฮะ